สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับนี่ครับผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเพิ่นกำลังบอกกล่าวปู่ครับผมกำลังบอกกล่าวปู่เนาะ
เขาขายอยู่ตลาดสี่ใบว่าซั่น
เชิญปูเชิญเชิญเชิญปูถึงเวลาแล้วอ่าถึงเวลาแล้ว
เวลาแล้วถึงเวลาแล้วเอา เอาเรียนตัวนี้ออกมาก่อน
เดี๋ยวจะค่อยข้านขึ้นไว้ปลูกคุณก็ได้ดอกเอ้า
เออ
ท่านจะพูดมารุ่นกับปลูกเครื่องข้างบน
ได้ได้มามายก
อ่า เอานี่ออกมานี่ก่อนเอออันนี้ไปได้ตัวนี้แข็งอยู่แม่นบ่
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่าวหนองเฮ็ดกะเฮ็ดจริงครับพูดจริงทำจริง
เอาขึ้นก่อนมันถึงเวลาแล้ว
พูดจริงทำจริง
เออไปไปเชิญเด้อพ่อเชิญเด้อ
นะครับ เอา นิมนต์ปู่ขึ้น
เชิญโอ้
แล้วบัดนี้
อ้าว
ยจะมันงามมาเด้อปูเอ้ยขึ้นภาษาราชวังขึ้นเอาได้บ่ละลูกเออเอาข้านขึ้นข้าน
อ้าว เออ เออเออโอ้
โอ้ยจะมันงาม
ย ไปแล้วประทับเออประทับเจ็ดเข้า
เดี๋ยวไปพุ่นจังหน่อย
เอาเกิ้งเกิ้งก็ได้บ่บ่เอาเหยียบองค์ปู่เหยียบองค์ปู่
เออ
งามคักบัดนี้
เอาตัวนี้ขึ้นไปบัดนี้แม่น
เดี๋ยว
เอาเอาไก่ไปไว้กลาง
นี่แม่เอาหันแขนมาเลย
ครับคนหลายนี่ขนาดว่าได้นี่บอกแต่พี่น้องได้นี่นี่บอกแต่พี่น้องของนะครับเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเอาไว้ถ้าเสี่ยงโชคงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับนี่ครับบ่าวใหญ่บ่าวใหญ่ก็มีครับผมสิมืดๆแน่เนาะ
ปู่เด้อให้มาปกปักรักษาอยู่นี่เด้อปู่เอ้ยให้ชุ่มให้เย็นให้อยู่นี่
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อปู่เอ
สุขกายสบายใจ้โพยไข้ก็จะได้เบียดเบียนมีความสุขเงินทองมันก็ไหลมาเที่ยมาดอกเว้ย
ยสุขกายสบายใจบ้านนี้เด้อ ขอให้ปู่ปกปักรักษาอยู่นี่เด้อปู่เด้อมาปกปักรักษามาคุ้มครองเด้อปู่เด้ออ่ามาครับมาคุ้มครองมาปกปักรักษาเด้อปู่เด้อ
นี่ครับก็เป็นบ่าวหน่องนำบ่าวหน่องบ่ได้บ่ได้เฮ็ดพิธีหยังมากมายเนาะครับเนาะ
น้องบ่มีกรอกยากินบ่
ในการอัญเชิญ บ่บ่มี
นั่นนี่กอกยาลูกผ้านั่นผ้าหมากผ้ายาเพื่อนนั่นเด้ลูก
เออมีอยู่นั่นในใน
เออ
ถวายใส่มือเรา
อัน
เออ
เอาถวายใส่มือเรา
หาเฮานี่เฮ็ดจังไดนี่
เป็น
พากันให้
เรากินข้าวหลามน้ำเหล้าแล้วตัดแล้วก่อน
ก็ ไปคล้องผ้า ผาดบาผาดบาปู
ไว้ทะเบียงบ่ายว่าแมนบ่เธอ
ฮะ
เบียงบ่ายให้โฮมเอา
บาเพียงอันนี้แหละ
เบียง
ครับผม
เออเฮ็ดเฮ็ดคือกูบานนะเรา
เออ
คือกูบานตอนนี้อันเขาถวายเพิ่นเลย
ให้ ให้ เดี๋ยวให้พ่อแล้ว ให้พ่อแล้วถวาย
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วถวายอาหารด้วย
เอาห่อเบียงเลย
เบียงบ่าย
ผมพับผมอันนี้ไว้แล้วล่ะ
ภาพภาพไปแล้วเนี่ยตีละภาพไปใต้
ผมพับไว้แล้ว ผมพับแล้วผมพับแล้ว
เออเบียง
ภาพแล้วเบียงบ่ายมาเลยตา
พับแล้วเบียงครับพ่อ
โตซอยตา บอกลูก
พับไปแล้วพับไปแล้วเออ
เอ
เออ
อเออนั่นล่ะนะเออผมเห็นไปเลย
แมนแมนแมนเอา
โอ้ยจะเป็นงามเด้พอเอ้ยงามแห้งเอาสอบไปปุ่นลูก
เออ
เออ
จะเอาเข็มกัดกัดไว้ค่ะ
จะเอาเก็บกลับ
เอา
ลูกเหรอ
เขาถวาย
อ่ะถวายเลย
เอาเอาเอา
เอา เอาดอกไม้ไปตั้งคางอันนี้นะ
เออ อันยกใส่หัวเชิญเด้อพอเชิญรับดื่มสันกินเด้อสาธุสา
ถวายเลยถวายเลย
ไขไขฝาเนี่ยน้ำแดงน้ำแดงน้ำขาวไขไว้ค่ะ ย่อยออกมาย่อย
อันนี้
มันเป็นหยัง
อันนี้ตัวนี้เป็นทีว่างเทียนเด้อลูก
นะครับเด้อ ครับ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นเลขถูกนะครับเด้อ
ไผก็ได้นี่ถือไผสิถือก้อนก็ถืองวดนี่
ถือกันหมดสุคน
แม่ล้อถือก้อนก็ได้
ถือกันหมดสุคนอยู่นำกันหมดสุคน
เออถือหมดทุกคนเนาะ
ถือหมดสุคนอยู่นำกันหมดสุคน
แต่ว่าถือผู้เดียวเลยเนาะ
อยู่นำกันหมด
ถือน้ำกัน
มันเบิดก็ถือน้ำกันเบิดนี่ล่ะ
เอาปัญหาบ่ได้ซื้อก็บ่ถือแล้วเว้ย
เดี๋ยวต่อ <laughs> ครับความสวยงามครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่
เออจังน้อยก็เอาดอกเรื่องมาวานเด้อลูกเด้อ
ความศรัทธาของแต่ละคนครับผม
วานไว้แล้วบอกเฮือนเจ้าโอ้ยมาสักงามเด้อลูกดินคูนใหม่นี่งามแฮงในบ้านงาม
ปู ขนลุกไหม
นี่แล้วอ่อนเลยล่ะตานี่อ่อนเลยล่ะ
ขนลุกแฮะตอนนี้บ่าวน้องขนลุกครับรู้สึกขนลุก
ดอกเรื่องแล้ววานไว้แล้วแล้วว่า
ฟังนี่น้ำได้บ่
มันบ่ติดเด้อลูกก้อนเอาไปบังๆ
พูนจูดโอ่งพูน
เออปลูก
นี่ครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นเลข ถ้าลุ้นเลขถูกเลขงวดวันที่สามสิบธันวานำกันเนาะครับเนาะ
โอ้ย
สาธุสาธุมึงจ้ะ
คุณแล้วแบบร่องบ่เบิด
เจินเทินเลยยังวะ งามแห้งเนาะยายเนาะ
จ้างสิ่งเขาเลย
โอ้ยสุดยอด
โอ้ยงามงาม
ปูเรามา ปูเรามาให้โชค
ปูละยิ้ม
มาอยู่น้ำลูกน้ำหลาน
เอ้ย
เออ
แต่ถ้ามาเบิ่งอร่อยเมื่อใดเลขสิออกนี่เขาเขียนใส่ฝาไว้เลย
<laughs> ยิ้มรับโชค
มันสิลมที่ลูก
บ่บ่ลงหรอกครับ
ยิ้มรับโชคเห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นยิ้มรับโชคยิ้มรับทรัพย์เพิ่นว่า
เออเพิ่นบ่ได้ให้มาเบิ่งซ้ำคันเพิ่นสิให้เพิ่นไปบอก
อ่า
คันเว้าคือกัน นี่
อ่า จักหน่อยผู้ใดมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ก็สิฮู้ได้บาดนี้ว่า
หลวงปู่ทอง
มีปู่สวงอยู่ใกล้ๆบาดนี้เด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน นี่ครับมีแต่ญาติพี่น้องที่เพิ่นมา รับปู่นำกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองจะพาไปเบิ่งตัวเลขครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกหลวงปู่สวง กระท่อมบ้านบ่าวหนองครับผมกระท่อมปลายนาบ้านบ่าวหนองครับ เอาปูขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมเบิ่งจ้ะ งามแห้งครับผม งามแห้งเป็นความภาคภูมิใจเลยล่ะ แต่ว่าบ่แม่นของบ่าวหนองคนเดียวครับ บ่แม่นของบ่าวหนองคนเดียวครับเป็นของทุกคนครับผม เป็นของทุกคนที่ร่วมบุญกันนะครับเนาะ มีวาวใหญ่ครับผมวาวใหญ่นี่ยังมาบ่ทันเบิดครับวาวเดี๋ยวจะมีมาอีกครับผมแต่ว่ามื้อนี้ กะมารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะงวดวันที่สามสิบ ธันวาหกหกครับผมส่งท้ายปีกระท่อมหลวงปู่สวง เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะครับเนาะ เลขธูป เป็นจุดขอหลวงปู่ครับ หนึ่ง แปดสามครับผม หนึ่งแปดสามตอนแรกมันชัดอยู่พอดีจีถูกตกใส่ครับก็เลยหนึ่งแปดสามฝาเอ็มร้อยเดี๋ยว ฝาเอ็มร้อย ศูนย์หกหนึ่ง ฝาเอ็มร้อยศูนย์หกหนึ่ง เลขธูปหนึ่งแปดสามครับผมทะเบียนรถก็คงจะเห็นกันแล้วเนาะ ทะเบียนรถคงจะเห็นกันแล้วว่าเลขหยัง จังใดก็ ลองเหมือนครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่อง เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะความศรัทธาครับ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความศรัทธา นะครับเนาะบ่แม่นว่าแต่บ่าวหน่องศรัทธาผู้เดียวครับ เอฟ ซี สายบุญศรัทธาคือกันครับผม งวดนี้ก็ขอให้ทุกคน จงได้รับโชคใหญ่ไปนำกันครับผมงวดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกหก คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเด้อหลวงปู่สวงกระท่อมปลายนาบานบ่าวหน่องครับผม งวดวันที่สามสิบธันวารับโชคใหญ่ก่อนสิ้นปี ขอให้ทุกคนจงโชคดีสาธุสาธุสวัสดีครับ มาเด้อครับมากินข้าวนำกันนะครับน้ำผีน้ำนองนะครับนอกมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับผมมื้อสันวันดีมากินข้าวนำกันครับ ญาติพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม ครับมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน มีแต่ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นครับผมมา ไหว้ปู่มาอัญเชิญปู่เนาะ มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันครับ